สวัสดีจ้ะเด็กๆ วันนี้ครูดีดี้มีเพื่อนใหม่มาแนะนำจ้ะ
Good afternoon ค่ะเพื่อนๆ แซนดี้นะคะ เพิ่งย้ายมาจากอเมริกาค่ะ
แซนดี้อยู่อเมริกาตั้งแต่เด็ก อาจจะยังไม่ชินกับวัฒนธรรมไทย
วัฒนธรรมยังไงอะคะ
โอเค ไม่ต้องงงนะจ๊ะ เดี๋ยวครูดีดี้จะพาไปเรียนกับครูพี่กอล์ฟว่า What is วัฒนธรรม จะได้รู้ว่าทำไมเราต้องมีวัฒนธรรมกันด้วย มาจ้า
นะครับเมื่อพูดถึงความหมายของวัฒนธรรมนั้น นักวิชาการหลาย ๆ ท่านนะครับก็จะมีการอธิบายความหมายไว้ 2 แบบ หรือ 2 แนวทางใหญ่ ๆ ด้วยกันนะครับ แบบแรกเลยก็คือการอธิบายความหมายตามคำศัพท์นั่นเองครับ โดยอธิบายไว้ว่าคำว่าวัฒนธรรมนั้น แปลว่าสิ่งที่ทำให้เจริญงอกงาม โดยมาจากคำว่าวัฒนะ หรือพัฒนะที่แปลว่าความเจริญ กับคำว่าธรรมที่แปลว่าความดีความชอบนั่นเองครับ วัฒนธรรมในความหมายแรกนี้นะครับ ยังมีขอบเขตรวมไปถึงสิ่งที่สังคมส่วนรวมเนี่ยต้องการสร้างแล้วก็ผลิตขึ้นมาครับ แล้วก็มีการถ่ายทอดกันรุ่นสู่รุ่น ดังนั้นวัฒนธรรมในความหมายนี้นะครับจะหมายถึงสิ่งที่ดีงามเท่านั้นครับ เช่น พฤติกรรมที่ดีงาม ขนบธรรมเนียมที่ดีงามเป็นต้นครับ ส่วนวัฒนธรรมในความหมายที่2นะครับจะเป็นความหมายที่กว้างขวางกว่าครับ โดยใช้ความหมายของวัฒนธรรมไว้ว่า หมายถึงวิถีชีวิตของมนุษย์ทั้งหมดเลยครับ นั่นก็หมายถึงทุกสิ่งทุกอย่างที่มนุษย์สร้างขึ้นมาครับ ทั้งภาษา ศาสนา การปกครอง ศิลปะ กฎหมาย สิ่งก่อสร้าง รวมถึงวัตถุต่างๆครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับก็มีการสั่งสมถ่ายทอดได้เช่นเดียวกันครับ แต่วัฒนธรรมในความหมายที่ 2 นี้นะครับไม่ได้ระบุว่าจะต้องเป็นสิ่งที่ดีงามหรือไม่ครับเพราะแล้วแต่มุมมองของแต่ละคนนั่นเอง อย่างที่พี่บอกไปนะครับ ว่าวัฒนธรรมนั้นเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น ดังนั้นวัฒนธรรมจะต้องมีประโยชน์ต่อมนุษย์แน่นอนครับ ซึ่งประโยชน์อย่างแรกเลยนะครับ ก็คือประโยชน์ต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ครับ ตัวอย่างเช่น วัฒนธรรมที่เป็นวัตถุนะครับ ทั้งปัจจัย 4 อาหาร เสื้อผ้า ยาบ้านเรือนเหล่านี้นะครับ เป็นสิ่งที่มนุษย์เราสร้างขึ้นมาเพื่อตอบสนองความต้องการพื้นฐานทางร่างกายนะครับ การสร้างระบอบการเมืองการปกครองขึ้นมานะครับ ก็เพื่อทำให้สังคมมีความสงบเรียบร้อย ประชาชนสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข การมีศาสนานะครับ ก็เพื่อผลทางด้านจิตใจ แล้วก็การควบคุมพฤติกรรม หรืออย่างการมีดนตรีและศิลปะนะครับ ก็เพื่อสุนทรียภาพ และก็ความบันเทิงของชีวิตเป็นต้นครับ ส่วนประโยชน์อีกอย่างหนึ่งซึ่งสำคัญไม่แพ้กันเลยนะครับ ก็คือประโยชน์ในด้านการหล่อหลอมบุคลิกภาพให้กับสมาชิกในสังคมครับ เพราะแต่ละสังคมนั้นนะครับล้วนมีลักษณะเฉพาะตัว มีกฎระเบียบ มีความเชื่อ มีทัศนคติ มีความรู้ แล้วก็การแสดงออกที่เหมือนกันของคนในสังคมนะครับ ตัวอย่างเช่นในสังคมไทยนะครับ เมื่อเราเจอผู้ที่อาวุโสกว่า เราก็จะยกมือไหว้นะครับ ถ้าน้องๆทำผิดแผกไป เช่น เจอหน้ากันแล้วโอบกอดกันหรือหอมแก้มกัน ก็จะดูแปลกๆ แล้วก็อาจจะไม่เป็นที่ยอมรับได้ครับ
เป็นไงจ๊ะ รู้จักวัฒนธรรมกันแล้วก็ค่อยๆเรียนรู้และปรับตัวกันไปนะจ๊ะ แล้วถ้าอยากเข้าใจเรื่องอื่นๆ ง่ายๆ แบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม Start D และโหลดแอปมาเรียนกันได้แล้วนะจ๊ะ ตอนนี้มีเวอร์ชันเดสก์ท็อปแล้วด้วย โหลดเลย เรียนก่อนไม่รอแล้วจ้า บาย